วิ่งเลย
ไปวิ่งมารา
ใช่ไปวิ่งมา
ไปมาราธอนมาเป็นไงบ้าง
อ๋อครับใช่ครับไปมาราธอนแรกมาครับ ก็สนุกมากครับ สนุกมาก เป็นมาราธอนแรกแบบในชีวิตเลยครับก็
นี่เป็นสนามแรกในชีวิตที่ได้ทดลองวิ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เป็นไงฮะกับ route การวิ่งที่ต่างประเทศ
คือเป็นคนที่ไม่ได้คือไม่คือไม่ได้เตรียมข้อมูลไปมากครับ แล้วพอวิ่งฟูจิจริงๆมันเป็นเนินเยอะครับ
อ๋อ
คือเขาเยอะมากครับ ไม่รู้จริงๆ แล้วก็เวลา cut off ก็ค่อนข้างโหด แต่ว่าก็ได้มีโอกาสซ้อมไป แต่ก็ทรมานทรมานครับทรมาน
กี่กิโลอ่ะ
สี่สี่สองครับสี่สอง
โอ้
คือวิ่งระยะวิ่งระยะมาราธอนเลย
ใช่มาราธอนมาราธอน
เหมือนเอาชนะมันเหมือนการเอาชนะใจตัวเองได้ไหมคะ
ก็จริง ๆ ก็ใช่ด้วยครับ คือด้วยความที่เอ่อหมายถึงว่าวิ่งมันสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยไปมาราธอนแต่ว่ามีความฝันว่าแบบเออสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยว่าจะลองไปอะไรเงี้ย
วินาทีที่เข้าเส้นชัยตอนนั้นมันแบบมันภูมิใจขนาดไหน
ก็เลยไป ตอนนั้นมันมันมันหลายมวลมากครับ แบบทั้งแบบทั้งเมื่อยทั้งล้าทั้งดีใจทั้งแบบเฮ้ยถึงแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เจมส์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อ่ะ
หมายถึงการซ้อมอะครับ
ไม่หมายถึงการวิ่งอะไรเงี้ย
เอาวิ่งวิ่งเหรอครับวิ่งวิ่งใช้วิ่งใช้ห้าชั่วโมงครึ่งครับ
จริงๆการวิ่งครั้งนี้มันได้เอาชนะใจตัวเองอะไรในเรื่องไหนบ้างสำหรับเจมส์
เอ่อสำหรับผมอ่ะคือมันเหมือนกับคือถ้าเกิดว่าคนวิ่งมาราธอนส่วนใหญ่ครับจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่ตอนที่สตาร์ทออกไปแต่ว่ามันจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ตัดสินใจแล้วก็เริ่มซ้อมมันครับใช่เพราะว่าระยะเวลาการซ้อมกว่าจะไปวิ่งได้เนี่ยคือมันใช้เวลานานมากเพราะว่าซ้อมทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งหลายหลายวันเลยแล้วเก็บระยะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้
จริงๆมันเริ่มติดใจไหมกับการที่แบบพอพอผ่านที่ญี่ปุ่นไปแล้วมันอยากจะไปที่อื่น
ผมไม่ชัวร์เลยว่าจะไปที่อื่นไหมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเราก็ชอบการวิ่งเหมือนเดิมครับเราก็ชอบชอบชอบ
ระหว่างทางมันมีแบบ <sighs> พอไหมแต่ถ้าชัวร์
โอ้ยไอ้รอบนั้นร่างกายไปไม่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับก็ก็ท้อท้อมาตั้งแต่โลที่ยี่สิบเลยครับ
เออ
เจ็ดกิโลเมตรแรกเขาบอกยากมากจริงๆไหมเจมส์บอกเขาบอกว่าถ้าเจ็ดกิโลเมตรแรกจะยากมากหลังผ่านเจ็ดไปแล้วจะโอเคแล้ว
ก็ก็ อะไรนะครับ จริงๆยากยากตั้งแต่แรกเลยครับ
ยังตั้งแต่ก้าวขาแรกเหรอ
ยากแต่ก้าวขาแรกเลยครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะ cut off ตัวเองออกไป
ใช่ใช่ครับคือคือไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเราก็ถือว่าซ้อมมาประมาณหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะจบนะแต่ว่าพอไปสักกิโลเมตรที่สามสิบกว่าๆอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเริ่มเริ่มล้ามากประมาณหนึ่งครับ
อ่ะ อย่างโค้ชพี่แอนให้กำลังใจยังไงบ้าง
โค้ชแย่
โค้ชพี่แอน
โค้ช เรียกว่าโค้ชพี่แอนเลยใช่ไหมครับโค้ชพี่แอนก็เอ่อจริงๆวิ่งไปด้วยกันเลยครับวิ่งตีคู่กันไปเรื่อยๆเลยแล้วก็เอ่อตอนแรกๆก็คุยกันดีแหละครับ
อ่าใช่
อ้าว
เรื่องอะไรกันไปแล้วตอนหลังไม่คุย
หลังไม่คุยแล้วเหรอ
เราไม่คุยแล้วครับ
ไม่มีแรง
เชิดใส่กัน
เริ่มแบบเริ่มแบบตัวใครตัวมันแล้วตอน
แต่ แต่แต่วิ่งข้างกันนะครับ
อ่าต้องประคองกันไปเรื่อยๆไหมเป็น buddy
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใครเป็นคนลากใครไป
เคยลากใช่ไหม
ตอนแรกผมก็มั่นใจมากเลยว่าผมจะลากว่าผมจะลากพี่แอนอะไรเงี้ย
ว่าผมจะรักเขา
เออ
สรุปพี่แอนก็เริ่มแบบก็พี่แอนก็ลากผมมาทีหลังนะฮะ
อ่า
เออ
เพราะสนามนี้มันสำเร็จได้คุยกับพี่แอนไหมว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปลอนดอนไป
เออไปไป
เออ
อะไรอย่างงี้
จริงๆมีการคุยกันตอนหลังอะไรเงี้ยครับบอกว่าอย่าเพิ่งเจอกันสักพักเลย
นิวยอร์ก อ้าว
บายบ๊ายบายเลยเหรอ
ใช่พี่แอนบอกว่าอย่าเพิ่งเจอกันสักพักเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือซ้อมซ้อมด้วยกันก็คือซ้อมซ้อมกันนะครับแต่ละอาทิตย์ก็เห็นรูปเห็นอะไรเงี้ยก็ไปซ้อมด้วยกันแบบสามสิบโลวิ่งด้วยกันสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงวันหนึ่งก็วิ่งกันไปอย่างเงี้ยครับวิ่งไปเรื่อยเจอกันทีก็วิ่งนานๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
จนแบบ เออเราน่าจะแยกกันสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
และกำลังใจข้างสนามเขาเป็นยังไงบ้างเขามารอรับที่เส้นชัยเขาว่ายังไงบ้างกำลัง
หมายถึงกำลังใจข้างสนามอ๋อครับ
เออคนของเราเนี่ยคนของเราเนี่ย
น้องโฟมอ่ะน้องโฟมอ่ะ
เขา คือเขาบอกว่าเขาเขาดีใจมากที่เห็นเข้าครับเขาบอกว่ามันเป็น moment ที่แบบที่ที่ ตื่นเต้นอะแล้วมันก็ตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยครับที่เห็นที่เห็นแบบว่าเออมันมันเหมือนกับมันเป็นหนึ่งในความฝันผมด้วยแหละครับที่จะจบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แล้วเขาก็มารออยู่ที่เส้นชัย
แต่ว่าเขาดีใจเหมือนเขาวิ่งเองกับเราวิ่งไปพร้อมเรา
น้ำตาไหลเลยปะ
ก็ไม่คือไม่แน่ใจว่าดีใจถึงขนาดนั้นไหมแต่ว่าคงดีใจที่ที่เห็นเราเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เออแสดงว่าเขาก็เห็นแบบความพยายามความอะไรเรามาตลอด
เพราะเราตั้งใจมาก
ใช่ครับคือเขาก็เห็นว่าแบบต้องตื่นแบบตีสี่ไปซ้อมตีสามไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับวิ่งก็ซ้อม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 ไปเรื่อยๆ
อ่า
คือเขาก็เห็น
เจมส์ไม่คิดจะป้ายยาชวนเขาไปวิ่งกับเราบ้างเหรอ
จริงๆรอบนั้นเขาก็วิ่งแต่เขาวิ่งแค่สิบเอ็ดโลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
ใช่แต่คือเขาก็บอกว่าเขาคงไม่ไปถึงมาราธอนหรอกอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วเนี่ย
เขาเห็นเขาเหนื่อยแทนเราแล้ว
คือ
แต่เขาแต่เขาก็ชนะใจ
อาจจะมีคนอาจอาจจะมีคนประเภทนี้
แต่เขาก็ชนะใจพี่แอนนะพี่แอนเชียร์ถึงขั้นเรียกลูกรอเรียกลูกสะใภ้รอเลยนะ
อ๋อใช่ครับพี่แอนพี่แอนเขาก็แซวเห็นเห็นครับเห็นครับเห็นครับแต่เขาแซว
เห็นใช่ไหม เออเป็นไงล่ะ
ก็ต้องต้องต้องไปถามพี่แอนเองอันนี้
อ่า
เดี๋ยวต้องไปถามพี่แอน
แล้วถามเราล่ะ
ครับ
พี่แอนเรียก
เราเห็นด้วยกับพี่แอนไหม
เชียร์
ผมผมเห็นด้วยอยู่แล้วครับ
นี่
ผมไม่มีไม่ไม่มีข้อโต้แย้งครับ
งั้น ภายในใกล้ๆนี้แล้วสิ
ใกล้ๆนี้แล้วครับ
เออ
เอ่อ เดี๋ยวต้องรอบอกอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไง
อ่า
ยังคือคือคือยังไม่ได้มีแผนแบบชัดเจนขนาดนั้น
อ่า
อ่าไม่งั้นพี่ถามเจมส์จะไม่ติดใช่ไหมถ้าเราไปก่อนพี่เกตไปก่อนพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
บอยอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปก่อนพี่เกตไปก่อน
หมายถึงว่า
แต่งมาจะไปแต่งงาน
พี่บอล
เออ
มีครอบครัวก่อนหรือยัง
ก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ผมไม่ติดอยู่แล้วครับ
เออเพราะว่าถ้ารอเขาอาจจะนานหรือว่ายังไง
มันอาจจะไม่มีเลยอะไร
โอ้
อุ้ยหมาย
ไปถึงใคร
หมายถึงเกตหรือบอย
ไปถึงใคร
หมายถึงพี่เกตหมายถึงพี่เกต
อ๋อ
พี่เกสะดุ้งแล้ว
ขิงสุด
อาจจะแบบอาจจะไป
ขิงแล้วอ่ะพี่เกสะดุ้ง
ไปอาจจะ อาจจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยในชีวิตนี้อะไรเงี้ย
ก็เลยใครใครได้ไปรีบรีบไปรีบไปรีบไปก่อน
เออ
ครับถ้าเกิดใครใครสะดวกก็ไปก่อนเลยอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
คร
ขอบั
บ
อ่าอินเสิร์ต
คุณครับ
พี่เก